รอมานานแล้วนะครับกับ The Last of Us Season ทู นะครับ เรื่องมีอยู่ว่าในโลกเนี่ยมันมีไวรัสหรือปรสิตระบาดขึ้น แล้วคนก็คิวกันเองนะครับ ทีนี้พระเอกของเรื่องที่ชื่อว่าโจหรือโจเอลเนี่ยก็พยายามพาลูกสาวที่ชื่อว่าซาร่าหนีจากผู้ติดเชื้อซอมบี้แต่เป็นว่าไม่รอดแล้วกันครับ ทีนี้เวลาก็ผ่านไปหลายปีโลกก็ได้เปลี่ยนไปแล้ว โดยที่มนุษย์ในตอนนี้กำลังเผชิญหน้ากับภาวะสูญพันธุ์เพราะซอมบี้เนี่ยนับวันยิ่งเพิ่มนะครับพอแค่โดนกัดนะครับก็จะกลายร่าง ซึ่งซอมบี้ในเรื่องเนี่ยมันก็มีหลายแบบมากๆ แบบย่องแบบวิ่ง แบบอึดก็ว่ากันไป โดยที่โจเนี่ยได้ทำงานงานหนึ่ง ซึ่งงานนี้มันจะทำให้เขาได้มาพบกับเอลลี่ เด็กสาวตัวน้อยที่มีภูมิคุ้มกันการกลายร่างทำให้เอลลี่เนี่ยกลายเป็นความหวังของมนุษยชาติที่จะผลิตเซรุ่มมารักษามนุษย์โลกนั่นเองนะครับเผื่อใครไม่รู้นะครับ เรื่องนี้สร้างจากเกมนะครับ ภาคแรกนี่คือเหมือนเกมเป๊ะๆแต่ก็มีดัดแปลงบ้าง ภาค สอง เปิดมาตอนแรกก็เหมือนเกมแหละ แต่จะมีการเพิ่มหลายฉากเข้าไป ส่วนตัวตอนแรกชอบสุดก็คือดีน่าที่สวยเวอร์กับลุงโจนะครับที่แก่แต่เก๋าส่วนเอลลี่ตอนแรกเนี่ยบอกตรงอยากชกหน้าสักทีนะครับพูดกับโจแบบนั้นได้ไงวะ ใครสนใจเรื่องนี้สามารถไปดูได้ทาง เอช บี โอ Max นะครับ ตอนนี้ก็มาตอนแรกเท่านั้นนะครับ และถ้าใครอยากดูเรื่องหน้าก็ไปเล่นเกมภาคสองนะครับ เดี๋ยวรู้เรื่องเลยนะครับ บอกเลยปวดตับแน่นอน ใครดูแล้วเป็นยังไงบ้างมาคุยกันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ